เมื่อกลุ่มวัยรุ่นต้องทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกับหม่อมชั้นสูง แต่ว่าไอ้คนพวกนี้ก็ดันเกลียดขี้หน้าหมั่นไส้หม่อมคนนี้เป็นอย่างมากทำให้หม่อมครับผู้ไม่ศรัทธาในพระเจ้าต้องสอนบทเรียนสุดพิเศษให้กับกลุ่มคนพวกนี้ กับหนังไทยเรื่องนี้ครับผมหม่อมครับ
ฉันชอบแววตาพวกเธอนะ ไม่ยอมแพ้ ไม่พอใจ แล้วก็ไม่รับฟัง และบางทีก็ดูเหมือนจะไร้มารยาทราวกับขาดบุพการีอบรมสั่งสอน
แต่วันนี้ใครมีแผนดูหนังไปซื้อป๊อปคอร์นกินเล่นได้นะ19 บาทเองนี่จัดมาแล้วนะครับเพิ่งดูจบมาครับผมกับหนังไทยเรื่องหม่อมเนี่ยผมเป็นหนังไทยที่ใช้ประเด็นค่อนข้างใหญ่อยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อในพระเจ้าครับ ตัวที่เป็นตัวหลักที่เป็นหม่อมสลักจิตเนี่ยเขาไม่เชื่อในพระเจ้านะครับเพราะว่าเหมือนกับว่านางมีแฟนแล้วกับว่าโดนอีกคนคนหนึ่งเนี่ยขโมยไปครับผมนางก็โกรธมากแบบว่า ทำไมแบบว่าพระเจ้าแบบไม่ดูแลดูแคลนฉันเลยฉันก็เลยเกลียดพระเจ้าเป็นอย่างมากครับผมซึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นหม่อมที่อยู่ในบ้านสลักจิตครับซึ่งเป็นบ้านที่กลุ่มนักศึกษานะครับต้นเรื่อง5คนครับต้องไปทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกันเพื่อที่ทำการจบชั้นจบการศึกษาครับผมเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเขาสั่งงานมาแต่ว่าอีกคนพวกเนี้ยไปก๊อปงานจากเน็ตมาส่งอาจารย์แบบลวกๆอาจารย์จับโปะได้ครับผมก็เลยโดนทำโทษให้ไปทำโปรเจกต์พิเศษร่วมกับหม่อมคนนี้ด้วยนะครับผมซึ่งนะครับนางก็ต้องขับรถไปโอ้โหแบบ คือลึกลับซับซ้อนมากถ้าเป็นฉันที่ขับรถกลับเลยนะคือไม่อยู่แล้วนะครับผมซึ่งพอไปถึงปุ๊บก็โดนรับน้องแล้วผมเขาจะมีแบบว่าเป็นผู้รับใช้นะครับผมคอยมารับนะครับเด็ก5คนนี้ ครับก่อนเข้าบ้านคือแบบว่าเดินทางเข่าเขาไปเลยครับผมแกเนี่ยพอรู้ไงพวกผมด้วยความเป็นแบบวัยรุ่นไฟร้อนนะแบบว่า เกลียดเธอเลยคนนี้ทำไมแบบว่าทำไมต้องมาบังคับฉันอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับผมตัวหม่อมเขาก็แบบว่า เขาแบบว่าพูดแบบเหน็บพูดแบบแบบว่าทำไมคนรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเราฟังแล้วก็รู้สึกว่า แกหัวโบราณไปหน่อยนะ <laughs> แต่ก็เข้าใจแหละด้วยความเป็นว่าเป็นหม่อมชั้นสูงก็เป็นคนแบบโบราณโบราณนะเนาะซึ่งแกจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ครับผมซึ่งนะครับหลังจากที่อยู่ได้คืนหนึ่งก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับพวกนางนี้เอาอะไรมากินก็ไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดครับทำให้มีคนหนึ่งครับตุยในที่นั้นครับผมกลายเป็นว่าเอาละไอ้ที่จะมาเฉยๆนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีคนตุยในที่นั้นครับเขาต้องทำการซ่อนนะครับไอ้ร่างที่เสียชีวิตด้วยนั่นครับผมซึ่งก็แบบว่าโหชุลมุนมากครับผมแล้วก็ต้องทำแผนเพื่อจะพาน้องนี่นะครับไอ้ร่างนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมแกจะบอกว่าเป็นหนังที่แบบเฮ้ยเราว่ามันก็น่าสนใจนะครับไอเดียดีเลยนะฮะแต่ว่าติดดูอย่างหนึ่งคือเรื่องของนักแสดงชายนะครับคือ แข็งมาก ไม่ได้ถึงว่าซีนร่วมรักนะแต่หมายถึงว่าการแสดงแข็งมากท่าทางสายตานะฮะการยืนการพูดหรือว่า feel มันไม่มานะคือแบบเราดูแล้วแบบ แกคือโกรธก็คือนิ่งมากคือแบบ ทำไมเขา cast มาอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันก็เลยอาจจะทำให้ตอนเราดูรู้สึกว่ามันเสียอรรถรสไปนิดนึงนะแต่ว่านักแสดงโดยรวมนะครับนักแสดงที่เป็นคุณหม่อมหรือว่าคนรับใช้เองเขาก็ energy เต็มที่อยู่แล้วก็คือแบบเขาเก่งอยู่แล้วครับผมแล้วก็แกไอ้ part หลังที่แบบว่า ตอนทุกคนโดนจงโดนจับซึ่งก็เห็นใน teaser แล้วก็คือแบบเรารู้สึกก็แปลกดีนะคือแบบมีความแบบวน loop แบบไปกลับมากลับไปกลับมาเก๋ดีครับผมก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่พูดถึงเรื่องของความศรัทธาในพระเจ้านะครับถ้าใครสนใจก็ อยากให้ไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วกันก็ลองไปดูได้ครับกับหนังไทยเรื่องนี้ครับผมกับหม่อมครับผมไอเดียเลิศจริงฮะแต่นั่นแหละติดที่นักแสดงอย่างเดียวจริงๆ